เอาละครับทั้งสองทีมน่าจะพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ทั้งสองทีมขยับหลอกครับ SMD ครับมีขยับหลอกบอลอยู่ที่โรสแมรี่ บอลอยู่ที่ SMD บอล ฮันเตอร์บุกขึ้นมาโอ้โหทักทายขึ้นนำไปเลยครับกาฟิล มีลุ้นดาวซันโบหรือเปล่ากาฟิล เอาละครับ SMD โดนนำไปแล้วตอนนี้ พรุ่งนี้นะครับ บุกขึ้นมาอยู่ทางซ้ายกาฟิลเปิดขึ้นมา SMD เป็นฝ่ายบุกขึ้นมา ฮันเตอร์สกัดตัดไว้ได้ครับโดยกาฟิลยิงติด กองเชียร์เลยเยอะเหลือเกินครับแฮกเกอร์เรา ไปแล้วยังไงติดบอลอยู่ที่กลางขวาทางกาฟิลยิงติดขึ้นมาแฮกเกอร์ซ้ำโอ้โหไม่เข้ายังไงครับ SMD บุกขึ้นมาได้ไฟฟีเวอร์ยิงติดเสาโอ้โหเอาแล้วครับบอลอยู่ที่ฟันได้กลับมาที่อีกทีนึงยังไงขวากลับหลังมาตั้งเกมกันใหม่ครับที่ฮันเตอร์โรสแมรี่ ไปที่กาฟิลหักเข้าขวายิงออกไป เอาแล้วครับ กาฟิลสวนขึ้นมาโอ้โห 2-0 เลยกาฟิล ช่วยกันฝากแชร์ด้วยนะครับใช่ ฝากลูกนี้ยังไงบอลอยู่ที่กาฟิลทางกาบซ้ายโยนเข้าไหมโยนเข้าไปไม่ยอมยิงเอาแมน เขาเรียกว่าอะไรจะเอาดาวซันโบของซีซั่นนี้หรือเปล่ากาฟิลโอ้โห พลังแฮกเกอร์บอกไม่ยอมครับไม่ยอมท้าชิงดาวซันโบเหมือนกันครับ3-0ครับ ไล่ขึ้นมาไม่ทันไม่ได้นะครับ3-0ครับครึ่งแรกครับ อันติมันนี่นะครับแล้วก็ฮาเบร เป็นฝ่ายบุกขึ้นมาบ้างเอาละจะไล่ขึ้นมาได้ไหมครึ่งหลังแก้เกมมายังไง ยิงติดครับ พลังใบแฮกเกอร์สกัดออกมาได้มีฟีเวอร์ด้วยยิงแฮกเกอร์ โอ้กาฟิล4ดอกแฮตทริกของแมตช์นี้ครับกาฟิล C และ D นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นใคร ฮันเตอร์นะครับ มานะครับ บอลอยู่ที่มาเบดบล็อกโอ้โหวืดเข้าไปโอ้โห กาฟิลถลุงประตูที่4ของตัวเองครับโอ้โหทิ้งห่างเป็น5ประตูแล้ว จบเกมไปครับฮันเตอร์เอาชนะไป5-0